พอดีไปเปิดเจอนะครับขึ้นแคปชั่นไว้นะครับว่า
อืม อืม
พีคมาก
อืม
แอมมีประวัติรักษาจิตเวชนั่นคือเธออ้างสิทธิ์ตามมาตรา หกสิบห้า
อืม
ไม่ต้องรับโทษหรือลดโทษได้ด้วยเหตุผลบ้าเออนะฮะ
อืม อืม มันมันเป็นยังไง
เลยต้องเชิญท่านทนายรณรงค์มาพูดคุยด้วยเลยมันยังไงมายังไงฮะ
อืม คนเขาติดใจตรงนี้มากอืมว่ามันทำได้ไหมอืม
คือในในหลักกฎหมายนะครับในกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะลงโทษคนที่กระทำความผิดก็ต่อเมื่อเขาทำในขณะที่รู้ดีรู้ชั่วมีสติอยู่บ้างมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนทีนี้ในกฎหมายตัวเนี้ยจะใช้ในกรณีที่ว่าคนบ้าที่ไม่รับรู้อะไรเลยคือในมาตรา
ครับ อืม อ่า ครับ
หกสิบห้า เนี่ยจะเป็นกรณีที่ว่า
อ๋อ ครับ
ถ้าคนที่กระทำความผิดเนี่ยไม่มีสติไม่รู้ดีรู้ชั่วเป็นคนวิกลจริต
อืม ครับ
ไม่ต้องรับโทษเลยแต่
อืม
ฟังอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าอ้างว่าบ้าแล้วไม่ต้องรับโทษหมดทุกกรณีไม่ใช่นะ
อ่า
หลักการในการในการดูก็ต้องดูว่ากฎหมายเขาใช้คำว่าในขณะกระทำความผิด
ในขณะกระทำความผิดนะอ๋ออ๋ออ๋ออืม
ในขณะกระทำความผิดคนที่สามารถจะเปิดวงแชร์ได้ขับรถได้ปล่อยกู้เงินได้ผมว่ายังไงก็ไม่บ้าแต่บังเอิญ
อืม อืม อ๋อ อืม
บังเอิญด้วยความที่ว่าเขามีประวัติการรักษา
มีประวัติ อืม
พอเขามีประวัติการรักษาอาการจิตเวชเนี่ยเขาสามารถใช้ประวัติการรักษาตัวนี้
อืม ครับ มาอ้างได้ว่างั้น
มาขอยื่นมาขอยื่นเพื่อให้
อืม อืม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 
เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายเนี่ยดูว่าตัวเองเนี่ยมีอาการบ้า
ครับ
เพื่อขอลดโทษคือในมาตรา หกสิบห้า ในวรรคหนึ่งไม่ต้องรับโทษวรรคสอง
อืม
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเนี่ยศาลอาจจะลดโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้คำว่าลดโทษนั่นแปลว่าถ้าเราไปดูข้อหาที่แอมเขาโดนตั้งข้อหาไว้ก็คือความผิดเกี่ยวกับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เออ อ๋อ ด้วยเจตนาอืม
ฆ่าผู้อื่นเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์
อืม
ซึ่งในมาตรา สองแปดเก้า ที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อหาใดๆก็ตาม
ครับ อืม
มีแค่ประหารสถานเดียว
อืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาจำนนด้วยหลักฐาน
ครับ
มันมันก็ไม่มีช้อยอื่นที่เขาต้องดำเนินการเขาก็ต้องอ้างอย่างเดียวว่าเขาวิกลจริต โดยอ้างประวัติการรักษาถ้าเขาอ้างแล้วก็สามารถรับฟังได้ในวรรคสองเนี่ยศาลจะลดโทษเพียงใดก็ได้คือคำว่าลดโทษนั่นแปลว่าไม่โดนประหารแน่ๆ
อ๋อ อืม อืมอืม นี่ก็คือในแนวทางของทางข้อกฎหมายว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะฮะอืม
อืม
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างการดุลพินิจของศาลเนี่ยท่านจะต้องใช้ข้อมูลจากทางด้านของทางการแพทย์ไหมครับทนายครับอืม
ใช้สิครับเขาจะดูเวลาเราอ้างว่าใครบ้าเนี่ยนะครับผมจะบอกเลยว่าอ่ะถ้าพี่บ้าใช่ไหม
อืม อืม อืม
ก่อนหน้าที่พี่จะไปทำใครตายอ่ะพี่มีประวัติการรักษาไหมถ้าบอกว่ามีเนี่ยอ่ะถ้ามีเราก็ยื่นให้
อืมอืม
ถ้าไม่มีเนี่ยเฮ้ยคุณจะมาอุปโลกว่าบ้าเลยไม่ได้นะ
แต่อ้างมามั่วๆไม่ได้ว่างั้นอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีประวัติการรักษามันย่อมฟังมันต้องรับฟังได้ว่าเขามีอาการ
อืม
อืม
อื มเนี่ยนะฮะ
แต่ทั้งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ต้องดูหลายอย่างประกอบกันเพราะว่า
อืม อืม
ทนายของคุณแอมเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเก๋าพอตัวนะ
อ่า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 อืม
อ่าเขาก็บอกว่าเขาชนะคดีมาทุกคดีที่มีการฟ้องร้องผมไม่อยากจะพูดอยู่คำหนึ่งในใจนะ
อืม เออ ว่าพูดพูดกลางไมค์เลยก็ได้ก็ไม่ต้องในใจ <laughs> อืม ยังไงฮะ
ไอ้คดีที่ชนะไอ้คดีที่ชนะมาเนี่ยมันคดีแชร์เนี่ยที่ไปโกงเขาหรือเปล่า
อ๋ออืม
มาเนี่ย
อืม
อันนี้มันคดีฆ่าคนตายคดีฆ่าคนตายเนี่ยมันยังไม่มีการขึ้นศาลมันจะไปชนะคดีได้ไงแหม
อ๋อ
พูด
อ๋อนึกออกแล้วอืม
ว่าไอ้ ไอ้ที่ผ่านมาอันเนี้ยชนะชนะมาตัวเองก็ไม่พูดให้มันชัดว่าคดีไหน
ชนะคดีแชร์ว่างั้นอืม
คือถ้าเป็น ผมเดาว่าเป็นคดีแชร์
อ่า
เดาว่าเป็นคดีแชร์เดาว่าเป็นคดี
แต่คดีฆาตกรรมเนี่ยมันยังไม่มีว่างั้นนะนะอืม
เออมันยังไม่มีก็อย่าเพิ่งไปมั่นใจขนาดนั้นรู้ว่าทำคดีกันมาเยอะเพราะว่าคนเปิดวงแชร์
อืม อืม
คนปล่อยกู้เนี่ยยังไงก็ต้องมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโจทก์ฟ้องเขาหรือถูกเขาฟ้องมาก็ตาม
อืม เอ๊ะเดี๋ยวผมถามว่าความรู้หน่อยทนาย
เพราะงั้น มั่นใจครับ
ไอ้บ้านเราเนี่ยคำว่าการเล่นแชร์เนี่ยมันผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายยังไงบ้างครับอืม
เรามีพระราชบัญญัติการเล่นแชร์อยู่นะมันมีกฎหมายนะ
อ๋อ อืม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 
คือถ้าเราพูดถึงแชร์เนี่ยมันสมัยหนึ่งมันไม่มีกฎหมายบังคับไว้ใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดการมันก็เลยเกิดการระดมทุนแบบแชร์แม่ชม้อย
อ่าใช่ฮะ อ่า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 อืม
อ่าที่หมดกันเป็นแสนแสนล้านน่ะที่มันเคยมีในประวัติศาสตร์ต่อมาเนี่ยในสมัยเอ่อยุคที่แชร์เริ่มมีปัญหาทางรัฐบาลก็เลยออกกฎหมายการเล่นแชร์โดยโดยจะมีกฎหมายถ้าอธิบายให้ฟังง่ายๆก็จะ
ใช่ อืม อืม อืม
วงหนึ่งไม่เอ่อทุกวงรวมกันเท้าแชร์สามารถดูแลแชร์ได้แค่สามวงทั้งหมดรวมกันไม่เกินสามสิบคนในในทั้งทั้งสามวงที่เท้าแชร์จะดูแลอ่าแล้วก็วงเงินจะต้องไม่เกิน
อืม ทั้งสามวง อ๋อ
สามแสนบาท
อ๋อ
นี่คือหลักการ
หลักการคร่าว
ทีนี้พอเขาเล่น อ่าพอเขาเล่นกันมาแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยยอดเกินไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีกี่วงนะ
ๆอืม
แต่การเล่นแชร์สามารถเล่นได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอาญาไม่ได้ผิดกฎหมายอาญาแต่ถ้าเกิดว่า
อ่า อืม
ลูกแชร์ชักดาบ
อืม
เท้าแชร์ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกับเงินกู้ยืมสามารถใช้ฟ้องร้องกันได้เหมือนเงินกู้ยืม
อืม อ่าเป็นเหมือนเงินกู้ยืมนะฟ้องร้องได้นะอ่านี่เบื้องต้นนะอ่าจะได้
ครับ
คลายสงสัยเพราะบางคนบอกเอ๊ะมันเล่นแชร์มันถูกกฎหมายอะไรต่างมันมีกฎหมายรองรับนะพูดถึงใช่ไหมอืม
มันมีมันมีกฎหมายรองรับมันก็คือการการเล่นแชร์เนี่ยมันเหมือนกับการกู้ยืมเงินแต่มีดอกเบี้ยให้
อืม กู้ยืมเงินอืมอืมวนกันไปว่างั้นอ่าวันนี้เธอได้ไปอีกวันอีกอีกเดือนหนึ่งเธอได้ไปวนๆไปอย่างนี้ว่างั้น
แต่
อืม
อืม
ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ไปเล่นแชร์เท่าไหร่เพราะว่า
อืม
เวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับมันต้องไปฟ้องกันในศาลมันเงินกู้ยืมลองนึกดูนะเอาเงินมาไปแล้วเราต้องเราต้องไว้ใจกันจริงๆอะว่าจะไม่โกงเรา
อืม โอ้โห อืม ใช่ ใช่
ครับอืมอ่าท่านทนายรณรงค์ขอย้อนมาคดีอีกนิดนึงฮะแหมในฐานะที่โหนะฮะเป็นทนายที่โอ้โหผมเชื่อว่า
อืม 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 อืมความบวชในวงการอ่ะอืมให้ความรู้ประชาชน
ความบ่ในวงการนะฮะ มุมมองเกี่ยวกับคดีนี้ฮะแน่นอนว่าตอนนี้ล่าสุดนะฮะ
อืม
นางสาวแอมเนี่ยโดนมาแล้วสองคดีนะครับที่ถูกแจ้งข้อหา
อืม อืม อืม
แล้วก็มันก็มีอีกหลายคดีตามที่เป็นข่าวว่าอาจจะคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยก็เสียชีวิตปริศนา
อืม อืม
ในมุมมองของท่านทนายรณรงค์เนี่ยมองว่า ในเมื่อคดีมันผ่านมาแล้วแนวเหตุเกิดมันมาผ่านมาหลายปีมันอาจจะไม่ได้มีประจักษ์พยานนะฮะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะสามารถถ้าเกิดว่า
มันจะสามารถไหมอืม
เอ่อเขาไปมีส่วนร่วมจริงเนี่ยมีความผิดจริงมันสามารถเอาผิดเขาได้ไหมฮะ
อืม
พอพอพอจะ
ใน ในรายสุดท้ายก็คือคุณก้อยเนี่ยที่เสียชีวิตที่ท่าน้ำที่ปล่อยปลาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่จะตามข่าวนี้อยู่คงจะเห็นวงจรปิดแล้วแหละวงจรปิดเนี่ยมันจะสะท้อนในหลายอย่าง
อืม อืม
คือแอมเนี่ยชวนก้อยไปปล่อยปลา
อืม
คนชวนพอลงจากรถเสร็จปุ๊บคุณปล่อยให้เขาไปปล่อยปลาคนเดียวแล้วคุณก็เดินไปไหนมาไหนอ่ะ
อืม
คุณเห็นเขาล้มคุณเดินลงไปคุณไม่ช่วยคุณหยิบมือถือเขาขึ้นมาแม้ว่าทนายเขาจะบอกว่ารู้ได้ไงว่าเป็นมือถือแอมก็ตาม
อืม
มันแต่ผมในความเห็นผมว่ามันตรวจไม่ยาก
อืมอืม
ผมว่ามันมันพิสูจน์ไม่ได้ยากและทีนี้พอ มันมีความมันมีความเอะใจหลายๆประการเราเนี่ยถ้าเราชวนเพื่อนเราไปปล่อยปลา
อืม
เราก็ต้องลงไปที่ท่าน้ำพร้อมเขาไม่ใช่มาเดินไปเอะระเหอลอยชายหรือ
อืม
ถ้าเราเห็นเพื่อนเราหมดสติ
อืม
มีอาการอะไรแปลกๆเราก็ต้องตามคนมาช่วยทันทีไม่ใช่ว่ากวักมือกวักมือแค่สี่ห้าทีแล้วก็เดินขับรถไปที่อื่นเลย
อืม ใช่อันนี้ประเด็นสำคัญ อืม
มันดูเหมือนเจตนาไม่บริสุทธิ์เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสารตั้งต้นตัวนี้นี่แหละครับที่เห็นสงสัยของตำรวจ
อันนี้คือสารตั้งต้นนะอืม
คุณผู้ฟังเนี่ยคือสารตั้งต้นอย่างดีเลยว่า
อืม อืม
ทำไมคนชวนไป
อืม
ถึงขับรถกลับทันทีโดยที่ไม่อยู่ปฐมพยาบาลเพื่อน
อืม
อืม
มันผิดวิสัยของวิญญูชนทั่วไปนี่คือเอะที่หนึ่งนะ
อ่าเอะแรกอืม
ครับเอกแรก
หลังจากหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยสภาพศพเนี่ย
อืม
มันก็คงบอกอะไรภายนอกไม่ได้แต่
อืม
การชันสูตรศพจะตรวจหาสารพิษในร่างกายคือทุกรายนะครับเวลาที่เป็นการตายผิดธรรมชาติ
ครับ ครับ
การตายผิดธรรมชาติหมายความว่ายังไงก็คือการไม่ได้ป่วยตายนั่นเอง
อ่าฮะอืม
อยู่ๆเดินไปปล่อยปลาแล้วตายเนี่ย
อันนี้คือความผิดธรรมชาติอืม
อันนี้เรียกว่าผิด อันนี้เรียกว่าผิดธรรมชาติมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพโดยหมอนิติเวช
อืม
ในกระบวนการชันสูตรพลิกศพมันจะมีการตรวจสารพิษวิทยาไปโดยโดยปริยาย
อืม
แล้วปรากฏว่ามันเจอไซยาไนด์ในร่างของผู้เสียชีวิต
อืม อืม ครับ
เมื่อมันเจออยู่มันก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วมันมาอยู่ในร่างของมนุษย์ได้ไงเจอปกติไซยาไนด์เนี่ยนะครับมันเป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
อืม ครับ
กับอุตสาหกรรมการขัดเครื่องเงินสองอุตสาหกรรมสองโรงงานนี้คุณหมอบอกว่าถ้าคนที่ทำเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานโรงงานที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสองตัวนี้
อืม อืม อืม
อาจเจอไซยาไนด์ในร่างกายได้เพราะว่ามันมีอยู่ในโรงงานแต่ผู้ตายคุณก้อยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ว่าเลย
อืม อืม อืม
การรับไซยาไนด์เข้าไปในร่างก็จะมีอยู่ไม่กี่วิธีมีอยู่ประมาณสี่วิธีมั้งที่ผมดูมา
อืม
อืมอืม
คือ การสัมผัสไซยาไนด์โดยตรง
อืม อ่า
การหายใจเข้าไป
อ๋ออืม
การสัมผัสผ่านทางดวงตาจะวิธีไหนไม่ทราบคือการเข้าไปที่ตากับการกินเข้าไป
อืม อ่าสี่ทางนี้เองนะอืม
ทีนี้ที่ดูเนี่ยถ้าใช้สามวิธีที่ว่าเนี่ยไซยาไนด์มันคงจะฟุ้งเข้าไปในอากาศมันก็โดนตัวคนวางด้วย
อืม อืม อืมอืม
มันน่าจะเป็นการเอาใส่ในอาหารให้ให้รับประทานมากกว่า
เป็นช่องทาง
อืม
เมื่อใส่
ที่สี่อืม
เมื่อใส่ในอาหารให้รับประทานเนี่ยนะครับ
อืม
ไซยาไนด์มันออกฤทธิ์ประมาณสิบนาทีแค่นั้นเองไม่เกินสิบนาที
อืม อ๋
อืม
ตามตามแต่ว่าได้รับมากได้รับน้อย
อ นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยหลังจากที่กินอะไรสักอย่างเข้าไปในร่างแล้วเนี่ย
อืม
ปรับเวลาได้เลย สิบนาทียังไงต้องล้มแน่นอน
อืม
อืมอืม
เพราะงั้นถ้าย้อนกลับไปก่อนล้มสิบนาทีเนี่ยเธออยู่กับใครล่ะ
อืม อืม
ย้อนภาพไปเธออยู่บนรถซึ่งวงจรปิด
อืม
ครับ
อืม
แต่คำถามคือเฮ้ย เราจะต้องไปหาวงจรปิดขนาดคนมันฆ่ากันขนาดนั้นแล้วถ้ามันต้องมีขนาดนั้นถึงจะลงโทษได้
อืม
ที่ผ่านมาในอดีตสมัยวงจรปิดไม่มีศาลยังตัดสินได้เลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิอืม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 
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเขาจะดูย้อนกลับไปว่าอยู่กับใคร
อืม
อยู่กับใครแล้วบังเอิญ
อืม
บังเอิญที่ว่า บนรถของแอมอ่ะ
อืม
พิสูจน์หลักฐานตรวจเจอไซยาไนด์ถึงสองคัน
อืม
ครับ
อืม
สองคันแล้วถามว่าเฮ้ยมันเป็นของที่ใช้ในอุตสาหกรรมโรงงานบางประเภทมันจะไปอยู่บนคอนโซลรถคุณได้ไง
อืม
นั่นสิฮะ
อืม
แล้วมันอยู่ตำแหน่งตรงคนขับด้วยแล้วมันอยู่ถึงสองคันมันแปลว่าอะไรหรือคุณมีธุรกิจอะไรที่มันต้องใช้ไซยาไนด์ในการทำมัน
อืม อืม อืม
อืม
ต้องตอบให้ได้ก่อน
ครับ
อืม
ซึ่งก็ปรากฏว่าคุณแอมเนี่ยใช้วิธีการ ให้การในชั้นศาลไม่ให้การไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นซึ่งมันขัดขัดมันผิด
อ่า
อ๋อ
ปกติมาก
อืม
คือถ้าเราถ้าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะเรา
ก็ต้องบอกไปเลยว่างั้นอืมอืม
มาพิสูจน์หลักฐานเลย เราอยากแล้วก็เราคงต้องคือผมอ่ะอยู่ในกับงานกับคนตายมาเยอะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราไปกล่าวหาคู่กรณีเราก็รู้แหละว่าเราไปกล่าวหาเขาจะผิดถูกเราก็ยังไม่ใช่ศาลที่จะไปตัดสินแต่
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมจะเจอจากคนที่ถูกกล่าวหาคือ
คือ
พี่ทนายผมก็เสียใจที่เขาตายไม่ใช่ว่าผมไม่เสียใจแต่ผมไม่ได้ทำจริงๆมาตรวจอะไรจะเอาผมเข้าเครื่องจับเท็จก็ได้
อืม อืม อืม
ผมบริสุทธิ์จริงๆตรวจจะไม่รู้จะให้ตรวจยังไงแล้วซึ่งมันขัดกับของแอมไงครับ
อืม อืม อ่า
อืม
พอเขาไม่ให้ความร่วมมือเลยว่างั้นไม่ให้การในชั้นตำรวจเลยอืม
ไม่ให้ตรวจอะไรเลย ไม่ให้ ถูกต้องไม่ให้การอะไรเลยสักอย่างจนกระทั่งเราเจอไซยาไนด์มา
อืม
แต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือ ที่เขาจ้างวัยรุ่นที่อุดรนั่นไงอ่ะ
อืม
อ่าครับ
เอาขยะไปทิ้งก่อนสงกรานต์ซึ่ง
อ่า
เปิดมาแล้วมันเจอขวดสารพิษ
ครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานที่ใช้ในการ
อีกหลักฐานหนึ่งอืมอืม
การคืออย่างที่บอกครับคนปกติไม่มีใครเขาเอาไซยาไนด์ใส่รถตัวเอง
อืม
คือคำว่าครอบคือบางคนอาจจะถามว่ามันเจอ มันเจอในรถเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเป็นของคุณแอมอาจจะเป็นของคนตายเองก็ได้
อืม อืม อืม
แต่รถ ถ้าเราดูวงจรปิดอะ
อืม
รถคันนั้นเนี่ย
อืม
คุณแอมกับคุณก้อยคุณก้อยเนี่ยขับรถไปหาแอมแล้วก็ลงจากรถก้อย
อืม อืม
มานั่งรถแอม
ครับ
ในเวลาไม่นานไม่ได้ถืออะไรมาเลยอะ
อืม
ครับ
อืม
คือไม่ได้ถืออะไรมาเลยแล้วถ้าเกิดจะมีการ กินยาให้ตัวเองตายเนี่ยแอมก็ต้องให้การแล้วสิว่าเขากินยาให้ตัวเองตายนึกออกไหมฮะ
อืม อืม อืมอืม
ครับ
มันนั่งมาสองคนน่ะคนนึงจะกินยาฆ่าตัวตายอ่ะมันต้อง
อืม อืม
อืม
บอกอีกฝั่งแล้วสิ
อืม
ครับ
อืม
มันผิดวิสัยพออะไรก็ตามที่มันผิดวิสัยแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
เออแล้วประกอบกับมันมีรายอื่นๆด้วย
อ่านี่ไงกำลังจะถามว่าแล้วลายอื่นๆเนี่ยนะฮะมันหนึ่งก็คือมันช้ามันนานมาแล้วมันนานมาแล้วแล้วนั่นนะมันจะสามารถที่มาประกอบหรือประมวลออกมาในในลักษณะที่จะทำความเรียกว่าลงโทษเธอได้ไหมอืม อืม
การจะไปลงโทษใครคนใดคนหนึ่งนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ย
อืม ครับ อืม
ลำพังแค่เพียงจำเลยรับสารภาพเนี่ยศาลก็ยังฟังไม่ได้นะศาลจะต้องดูหลัก
อ่าอ่า
อืม
ฐานของ
ครับ
อ่า
อัยการ
อืมอันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกัน
ของตำรวจมาประกอบกันซึ่งซึ่งบอกเลยว่าไม่ง่าย
อืมอ่า
ครับ
ที่ผมดูมาในสิบสามรายเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนจะมีแค่ รายล่าสุดกับอีกหนึ่งรายที่มีการชันสูตรศพไว้เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
และการชันสูตรตัวนั้นเนี่ยตรวจเจอไซยาไนด์
อืม อืม อืม
นั่นแปลว่าถ้าจะเอาผิดทั้งหมดเนี่ยถ้าเผาไปแล้วโดยที่ไม่ได้มีการชันสูตรศพไว้ผมบอกเลยยาก
ครับอืมเนี่ยแหละเป็นประเด็น
อืมนี่ นี่นี่เป็นสิ่งที่ผู้คน
เท่ากับเท่าเท่ากับว่าในเคสในเคสของแอมเนี่ยจะมีอยู่ที่เราจะต้องจับตาดูอยู่นั้นจะมีอยู่ทั้งหมดสามกรณี
ครับ
อืม
สองกรณีเป็นกรณีที่เสียชีวิตแล้วมีการชันสูตรศพไว้แล้วเจอไซยาไนด์
อืม อืม
กับอีกหนึ่งกรณีที่ไม่เสียชีวิตที่หมอช่วยชีวิตไว้ทัน
อ่าอ่า
ก็คือจะจะมีสามคดีตัวนี้ที่ผมว่าอัยการน่าจะตัดสินใจฟ้องโดยจะเอา หลักฐานแวดล้อมอื่นๆที่คนอื่นที่เสียชีวิตเนี่ยมาประกอบกับคดีนี้เป็นคดีหลักคือบางครั้งเขาอาจจะทำมาย่ามใจคือเหตุมันเกิดตั้งแต่ปีหกสาม
อืม
หกสามฮะ
อ่าใช่ครับประมาณนั้นอืม
รายรายแรกที่เกิดคือปีหกสามแล้วก็ก่อนหน้านี้มีแม่คนหนึ่งมาร้องเรียนเหมือนจะย้อนกลับไปอีกเจ็ดปีด้วยซ้ำ
อืม อืม
โอ้โห
ปีห้าเจ็ดมั้งใช่ไหมอืมหรือไง
ปีห้าเจ็ดห้าแปดเลยอะ
อืม
ครับ
ย้อนกลับไปอีก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่พนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ยนะไม่ได้เอะใจเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม อืม
มันจะไม่มีกระบวนการในการเก็บหลักฐานเลย
ครับอืม
นั่นน่ะสิ
ไม่มีเลย
นั่นน่ะสิอืม
ครับ อืม
อืม แต่ว่าแค่แค่รวมหัวละสามรายนี้ก็น่าจะพอใช่ไหมในการที่จะ กล่าวโทษลงลงความผิดได้พูดถึงนะฮะอืม
ก็ในสามในสามรายที่ยังมีชีวิตอยู่หนึ่งแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วสองที่มีหลักฐานอยู่
อืม อืม ครับ อืม
ก็ต้องยึด ก็ต้องยึดสามรายเนี่ยเป็นตัวหลักส่วนที่เหลือเนี่ย
อืม
เราต้องมารอลุ้นกันเอาว่ามันจะมีการตรวจชันสูตรเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าทางตำรวจเนี่ยนะทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยบอกว่า
อืม ครับ
จะเอาหลักฐานตัวหนึ่งมาใช้ก็คือเอาหมอที่ชันสูตรศพแม้ไม่ใช่หมอนิติเวชเนี่ย
อ่า
มาใช้เป็นพยานในศาล
อืม
แต่มันก็เป็นพยานที่น้ำหนักมันก็มีแต่มันไม่ได้น้ำหนักดีมากเท่ากับหมอนิติเวชที่มีการผ่าศพนะครับ
อ๋อใช่อืม
ครับอืม
เราบอกเขาวางยาคุณแค่เห็นอย่างนี้คุณรู้ได้ไงว่าวางยาเนี่ยเมื่อคุณไม่ได้ตรวจจบ
อืม อ่า อืม
ครับอืม
ถามทนายถามแค่นี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อื
ครับ
ม
โอ้
อ่าอืม
นะฮะโอ้ก็ชัดเจนนะฮะก็พูดง่ายๆว่าหลายๆคดีสมมุตินะฮะหลายๆท่านทนายฮะหลายๆคดีเนี่ยถึงไม่มี
อืมอืมอืม อืม
ประเอ่อเรียกว่าอะไรประจักษ์พยานแต่ว่าถ้าเกิดสามารถ
อืม อืม
เอ่อมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถ
อืม
สูตรพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยได้เนี่ยก็สามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาคดีนั้นๆได้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ใช่ครับเราจำได้ไหมครับว่าเมื่อหลายปีก่อนเราเคยมีกรณีว่าแม่แท้ๆเนี่ยวางยาลูกเพื่อรับเงินบริจาค
นะฮะ
อ๋อครับผม
เออเออใช่ใช่อืม
ปัจจุบันศาลก็ตัดสินประหารชีวิตนะ
อื
ครับอืม
ม
ก็ไม่มีใครเห็นนะครับตอนวางยาเด็ก
อืม
ครับ
อืม
เพราะงั้นแอม
ไม่มีประจักษ์พยานด้วยซ้ำตอนนั้นนะนะอืมอืม
เออแอมอย่ามั่นใจในทนายโดยแอมมาก
นะ <laughs> เออเออเออ
แหม่โหวันนี้คุยกับท่านทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยโหถือว่า
อืม ชัดเจน
ได้ได้ชัดเจนและความรู้อะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ
ได้ความรู้ให้กับท่านผู้ฟัง ครับผมอือหือ
นะ ขอบวันนี้รบกวนเท่านี้นะครับเบื้องต้นนะครับ
อือหือ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับทนายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ